อัปเดต stimulus package 1.9 ล้านล้านเหรียญที่จะมีการโหวตในวันพรุ่งนี้นะคะ นอกจากเช็ค 1,400 เหรียญแล้ว ยังมีเงินช่วยเหลืออะไรบ้าง ที่จะออกมาช่วยเหลือประชาชนชาวอเมริกัน ล่าสุดทางเดโมแครตเสนอให้ยกเลิกเก็บภาษีเงินคนว่างงาน Unemployment benefits ข้อเสนอนี้จะเป็นไปได้หรือไม่ ระหว่างรอการผ่าน COVID Relief Bill จากรัฐบาลกลางสหรัฐ หลายๆรัฐในอเมริกาก็ได้เริ่มผ่านกฎหมายของตัวเองออกมานะคะ เพื่อช่วยเหลือประชาชนในรัฐของตัวเอง โดยรัฐแคลิฟอร์เนียกำลังจะอนุมัติจ่าย stimulus check 600 เหรียญสำหรับคนที่มีรายได้ต่ำกว่า 30,000 เหรียญต่อปี ส่วนรัฐอื่นๆ มีอัปเดตที่จะมาช่วยเหลืออะไรบ้าง เรามาฟังกันนะคะ ข่าววัคซีนโควิดล่าสุด FDA ยืนยันว่าวัคซีนของบริษัท Johnson Johnson มีประสิทธิภาพในการป้องกันโควิด -19 และในขณะนี้วัคซีนตัวนี้ก็ยังรอรับการรับรองจาก FDA อยู่นะคะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านทุกเชื้อชาติ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ รายงานข่าวอเมริกา และอัปเดต Stimulus Check 3 ประจำวันที่ 25 กุมภาพันธ์ค่ะ ในทุกๆวันลีก็จะมารวบรวมสรุปข่าวสารต่างๆ แล้วก็รายงานให้คุณฟังอย่างเข้าใจง่ายและก็ชัดเจนที่สุดนะคะ หากใครชอบหรือว่าเห็นว่าเป็นประโยชน์ ดีช่วยคุณประหยัดเวลาในการอ่านข่าว ก็ขอฝากกดไลค์ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ และส่วนใครไม่อยากพลาดอัปเดตสำคัญๆ รวมถึงสิทธิผลประโยชน์ต่างๆของคุณในสหรัฐอเมริกา ก็อย่าลืมกดติดตาม subscribe สีแดงด้วยนะคะ เพราะทุกๆไลค์ทุกๆ subscribe นั้นก็มีความหมายอย่างมากมายต่อช่อง LEE USA เลยค่ะ อัปเดตเงิน 1,400 เหรียญนะคะ ที่จะมีการโหวตในวันพรุ่งนี้ หลังจากมีการยืนยันจากสเตนนี่ฮอยเออร์ผู้นำเสียงข้างมากในสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐในเมื่อเช้านี้ ส่วนแนนซี่เพโลซีก็ได้กล่าวว่าบิลฉบับนี้จะมีการโหวตและผ่านมติในสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐอย่างแน่นอนนะคะ ในวันพรุ่งนี้ก่อนที่เรื่องจะเดินหน้าเข้าสู่วุฒิสภาในขั้นต่อไป ซึ่งล่าสุดก็ได้มีการเสนอให้ยกเลิกการเก็บภาษีเงิน Unemployment benefits นะคะ สุดท้ายแล้วจะผ่านหรือไม่ ก็ต้องติดตามกันต่อไปในวันศุกร์นะคะ แต่ในวันนี้เรามาดูรายละเอียดของเงินช่วยเหลือในบิลฉบับนี้กันนะคะ เริ่มที่เช็ค 1,400 เหรียญสำหรับผู้ใหญ่และ Dependent ที่ไม่จำกัดอายุ ส่วนเรื่องเพดานรายได้ มาถึงวันนี้ก็ยังไม่เป็นที่แน่ชัดนะคะว่า จะกำหนดให้คนที่ทำรายได้เท่าไหร่ต่อปี ถึงจะมีสิทธิ์รับเงิน 1,400 เหรียญ ส่วนคนว่างงาน ตกงานหรือว่าถูกพักงาน จะมีการเพิ่มการจ่ายเงิน Unemployment benefits เป็นอาทิตย์ละ 400 เหรียญไปจนถึงวันที่ 29 สิงหาคม 2021 นะคะ โดยจะจ่ายเป็นจำนวน 48 อาทิตย์ และหากเช็ค 1,400 เหรียญ และก็เงิน UI 400 เหรียญต่ออาทิตย์ ยังไม่พอ ทางรัฐบาลก็มีการเพิ่มเงิน food stamp เพื่อรับอาหารฟรีอีก 15% นะคะ หรือเฉลี่ยเพิ่มคนละ 25 เหรียญต่อเดือน สำหรับครอบครัวที่มีพ่อแม่ลูก 4 คน ก็จะได้รับเงิน food stamp เพิ่มขึ้นอีกเดือนละ 100 เหรียญ นอกจากนั้นก็ยังมีเงินช่วยเหลือในการจ่ายค่าเช่าบ้านนะคะสำหรับคนที่ไม่มีเงินจ่ายค่าเช่าบ้านจำนวนกว่า 19,000 ล้านเหรียญสหรัฐ และสำหรับครอบครัวชาวอเมริกันที่มีเด็กในบ้าน จะได้รับ child tax credit 3,000 เหรียญสำหรับเด็กอายุ 6-17 ปี และ 3,600 เหรียญสำหรับเด็กอายุที่ต่ำกว่า 6 ปีนะคะ โดยจะแบ่งจ่ายเป็นรายเดือนเริ่มต้นเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ นอกจากนั้นก็จะมีงบประมาณ 15,000 ล้านเหรียญสำหรับเจ้าของธุรกิจขนาดเล็กที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 งบ 25,000 ล้านเหรียญสำหรับร้านอาหารที่ได้รับผลกระทบจากโควิด งบประมาณ 130,000 ล้านเหรียญสำหรับโรงเรียน งบ 350,000 ล้านเหรียญเพื่อช่วยเหลือภาครัฐท้องถิ่น และงบประมาณในการแจกจ่ายวัคซีนและก็ป้องกันโควิดนะคะ รวมไปถึงข้อเสนอที่จะเพิ่มค่าแรงขั้นต่ำให้เป็น 15 เหรียญต่อชั่วโมง ทั่วสหรัฐอเมริกา ทั้งหมดที่กล่าวมาคาดว่าจะมีการผ่านสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐในช่วงเย็นของวันพรุ่งนี้นะคะ แต่ก็ไม่รู้ว่าอนาคตของบิลฉบับนี้จะเป็นอย่างไรที่วุฒิสภาสหรัฐ ระหว่างที่รอการผ่านบิลฉบับมหึมา 1.9 ล้านล้านเหรียญจากรัฐบาลกลางสหรัฐ หลาย ๆ รัฐในอเมริกาก็เริ่มรอไม่ไหวแล้วนะคะ และได้ทำการผ่าน stimulus package ฉบับของตัวเองออกมา เพื่อช่วยเหลือประชาชนให้ได้ทันท่วงที จากที่รายงานไปในเมื่อวันก่อนนะคะว่า รัฐแคลิฟอร์เนียจะอนุมัติจ่ายเช็ค 600 เหรียญให้แก่ลูกรัฐที่มีรายได้ต่ำกว่า 30,000 เหรียญต่อปี และงบ 2,000 ล้านเหรียญเพื่อกอบกู้ธุรกิจขนาดเล็กในรัฐ ส่วนรัฐอื่นๆ ก็มีการช่วยเหลือประชาชนเช่นกันนะคะ อย่างเช่นรัฐแมริแลนด์ในวันจันทร์ที่ผ่านมาได้เริ่มจ่ายเงิน stimulus check จำนวน 300 ถึง 500 เหรียญให้แก่คนที่เคลม Earned Income Tax Credit รัฐนอร์ทแคโรไลนากำลังจะผ่านงบประมาณ 695 ล้านเหรียญสำหรับคุณครู อาจารย์ และเจ้าของธุรกิจขนาดเล็ก รัฐเพนซิลเวเนียได้ผ่านงบประมาณ 145 ล้านเหรียญเพื่อจะจ่ายเงิน 50,000 เหรียญให้แก่ร้านอาหาร และบาร์ที่ประสบปัญหาทางด้านการเงิน รัฐนิวเม็กซิโกกำลังจะผ่านงบประมาณ 200 ล้านเหรียญเพื่อช่วยธุรกิจขนาดเล็ก ร้านอาหาร และจ่ายเงิน 600 เหรียญ tax rebate เพื่อช่วยเหลือผู้คนที่มีรายได้ต่ำในรัฐ ส่วนรัฐอื่นๆ ไว้มีข่าวลีก็จะมา UPDATE ให้ฟังนะคะ หากคุณไม่อยากพลาดข่าวสารก็อย่าลืมกดติดตามช่อง LEE USA ไว้ด้วยนะคะ เราไปต่อกันที่ข่าววัคซีนโควิด -19 วัคซีนของบริษัท Johnson Johnson ที่หลายคนกำลังรอคอยในตอนนี้ก็ใกล้ความเป็นจริงเข้ามาทุกทีแล้วนะคะ ซึ่งเป็นวัคซีนเข็มเดียว ฉีดทีเดียวจบ ไม่เหมือนกับวัคซีนของบริษัทไฟเซอร์แล้วก็โมเดอร์นาที่มีอยู่ในตลาดในตอนนี้ หลังจากที่เมื่อวาน FDA ได้ออกมากล่าวว่าวัคซีนของ Johnson Johnson มีประสิทธิภาพในการป้องกันโควิด -19 ซึ่งคาดว่าวัคซีนตัวนี้จะได้รับการรับรองจาก FDA อย่างเร็วที่สุดก็คือในวันศุกร์นี้นะคะ และหากได้รับการรับรองวัคซีนของ Johnson Johnson จำนวน 4 ล้านโดส จะมีการแจกจ่ายออกมาทันทีภายในอาทิตย์หน้า ไปต่อที่ทางด้าน Teacher Union นะคะ ได้ลงความเห็นว่าคุณครูทุกท่านควรได้รับวัคซีนโควิดก่อนที่โรงเรียนจะกลับมาเปิดการเรียนการสอนแบบเต็มรูปแบบอีกครั้ง ในขณะที่ CDC หน่วยงานป้องกันโรคติดต่อในสหรัฐอเมริกา ก็ย้ำนะคะว่า โรงเรียนสามารถเปิดได้อย่างปกติ โดยที่คุณครูทุกคนไม่จำเป็นต้องได้รับวัคซีน เพราะทางโรงเรียนสามารถเพิ่มมาตรการป้องกันโควิดได้ และสำหรับคุณผู้ชมที่จะไปรับวัคซีนโควิดลีก็ขอแนะนำให้ใส่เสื้อผ้าให้เหมาะสมนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่ต้องไปโป๊เปลือยตอนไปรับวัคซีน โดยเฉพาะในบางรัฐที่มีการแจกจ่ายวัคซีนในที่สาธารณะอย่างเช่น สนามกีฬาหรือว่าโรงเรียน ซึ่งก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้นะคะว่า หากคุณอยากจะแต่งตัวสวยเพื่อไปรับวัคซีน รับเสร็จแล้วก็สามารถโพสต์รูปลงในโซเชียลมีเดียเพื่ออวดเพื่อนๆ แต่ก็อยากให้คุณคำนึงถึงสถานการณ์เหตุการณ์จริงนะคะว่า มันจะสะดวกต่อการรับวัคซีนหรือเปล่า วัคซีนโควิดจะมีการฉีดที่ต้นแขนนะคะ จึงไม่แนะนำให้คุณใส่เสื้อแขนยาว เสื้อเชิ้ต เสื้อคอเต่า หรือว่าเสื้อที่รัดรูปมากเกินไป เพราะคุณอาจจะต้องถอดเสื้อเพื่อรับวัคซีน และอาจจะสร้างความอับอายได้ในที่สาธารณะ จึงแนะนำให้คุณใส่เสื้อแขนสั้นหรือว่าเสื้อแขนกุดอย่างน้อยไว้ข้างในนะคะ และในกรณีที่อากาศหนาวเย็น คุณก็สามารถใส่เสื้อแขนยาวทับได้ที่ด้านนอกอีกที เพื่อที่จะได้ง่ายและก็สะดวกต่อการรับวัคซีน สุดท้ายนี้ลีก็ขอฝากติดตามรายการ Lee Money EP 2 ด้วยนะคะ ซึ่งจะมาพูดถึงเรื่องการลงทุนแต่ละชนิด รวมถึงความเสี่ยงและผลกำไรของการลงทุนแต่ละประเภท รับรองว่าดูจบคลิปเดียว คุณจะเข้าใจเรื่องการลงทุนขึ้นเยอะเลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย